มาช่องขนมอีกแล้วครับ น้องบีมเขาจะกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม แม่หาให้
นี่ไง
ได้แล้ว เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลดราคาด้วยสิบสองบาท ใช่ป่ะ อ่าใส่ไว้นะใส่ตะกร้า
เดี๋ยวเตรียมที่รถ
กินที่รถ นั่นอะไรอ่ะ นี่แต่ว่ามาจากที่อื่น
ปะ นี่น้องบีมโอ้โห ตอนนี้น้องบีมมาอยู่โลตัสนะ น้องบีมนั่งรถอ๋อเอาเอาใส่ตะกร้าไว้ก่อนดิใส่ตะกร้าไว้ข้างหลังไงบีมเดี๋ยวหายเอ้ยทำไมเขามีสองอันนะ
แสดงว่าลูก
แล้วนี่ของใครอ่ะ
ไม่มีของข้างในมีแต่ลูกบอล
อ๋อ
เพราะเด็กใส่ ไป แต่ด้วย
บีมร้องเพลงด้วย The Wheel on the Bus ไหนลองสิ เอาดิ เพื่อนรอฟังอยู่
บ๊ายบาย
ร้องดังๆ
เดี๋ยวดาดาวเด็กบ้านต้องส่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 ง ต้องเด็กบ้านส่งส่ง อาดูดีดาว เด็กบ้านบิมบิมบิม บัดบิมบิมบิม อาด ดาว บนบนแต่ บนแต่
แวแวแวทำท่าไงแวแวแว
โอ้แต่ตู เท้า เอติบัตบนมันแบ บนแต่ เอติบัตดูดูแบ เออแต่ตูเต
เอาเป็ดแล้วกัน นี่มันจักรยาน
เจ็บเลยนอน
อ้าว ไปไหนไปเพลงชาติได้อะบีม
ลา ไอไอ